อี พี หนึ่ง เด็กน้อยควรเรียนรู้การเงินไหม ที่บ้าน โอ้ย วันนี้แม่ดีใจจังเลยลูก วันนี้ครูสุนีจะมาบ้านเราอ่ะ แม่ตื่นเต้นจังเลยอ่ะลูก ใครก็ไม่รู้จะมาทำไม โอ้ คนที่เขียนหนังสือรู้สี่สิ่งนี้การเงินดีตลอดกาล ไงล่ะลูก นักเขียนมาบ้านทั้งทีอ่ะ ดีใจนะ แม่ดีใจมากๆเลย ไม่เห็นสนใจเลย มาก็มา โนสน โนแคร์ เด็กมาเจอกับโค้ช ว่าไงเด็กน้อย มาเรียนการเงินกันไหมลูก ไม่เรียนอ่ะ ไม่อยากเรียน เรียนทำไม ยังไม่มีเงินเลย หาเงินเองก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ ไปเล่นดีกว่า อืม ก็จริงเนาะ งั้นก็ไม่ต้องเรียนก็ได้ลูก เรามาเล่นกันดีกว่าไหม มาเล่นเกมการเงินกัน โค้ชก็ถามหนู แล้วหนูก็ทายโค้ชมา โอเคไหมลูก ถ้าตอบได้เยอะถูกใจอ่ะ โค้ชมีรางวัลให้นะลูก อืม ก็น่าสนใจหน่อย หลายคนคิดแบบนี้ เด็กๆก็คิดแบบนี้ คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้ อ้าว แล้วยังไงล่ะเนี่ย เราคิดไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ อ้าว เราก็แปลกนะสิ แล้วชีวิตคนส่วนใหญ่เป็นอย่างไรล่ะ ส่วนใหญ่ก็หาเช้ากินค่ำ ใช้เงินเดือนชนเดือนไม่มีเงินเก็บ หรือไม่ก็ใช้เงินไปตามประสา ก็เพราะคนเหล่านั้นคิดแบบเด็กน้อยข้างต้นนั้นไงล่ะ เลยเป็นแบบนี้ แถมยังส่งต่อความคิดแบบนี้ให้กับเยาวชนของชาติ ให้กับเด็กๆ ลูกๆหลานๆของพวกเขา เด็กๆส่วนใหญ่ก็เลยคิดกันแบบนี้ไงคะ